มีรถมากี่คันละ
ถ้าเป็นรถยนต์ก็มีคันแรกครับ
ทำไมถึงเลือกซื้อ All New
มันเป็นความชอบส่วนตัวของเราครับ
เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
จะพาลูกไปแก้บนที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
ตอนที่ไปเนี่ยคุณขับปุ๊ดปัดฟุดฟัดมีไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ เราก็ขับของเราไปปกติครับ เราเห็นเขาเบรกแต่เราเบรกไม่ทันเนี่ยครับ
คือเราใช้ความเร็วมาเท่าไหร่
สักประมาณร้อยสิบ
ตอนลงไปนี่เป็นผู้หญิงถูกไหมเขาเป็นคนจีนเราสื่อสารกันยังไงตอนนั้น
ใช่ครับ ทางทะเลนะครับ ทางโทรศัพท์
ใช้แอป
ใช่ครับ
ที่คุณใช้เลยเครื่องนั้นอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ เป็นเครื่องของแม่ยายครับ แม่ยายเขาเป็นคนคุยผมไม่ได้คุยครับคำแรกก็คือเขาถามว่าทำไมคุณถึงเบรกเขาก็เลยบอกว่ามีรถข้างหน้าตัดหน้าฉันแบบเบรกกระทันหันเขาก็บอกว่ารถของเขาอะเขาจะซ่อมเองครับ แล้วก็ให้เราจัดการของเราเอง
ทีนี้มันแยกย้ายกันยังไงตอน
เขาคุยเสร็จปุ๊บเขาก็ขี่รถออกไปเลยครับ
เขาบอกให้คุณตามไปป่ะ
ไม่ได้บอกเราเลย เพราะว่าอย่างถ้าเราตามไปเราตามไปไม่ได้ครับว่าน้ำแตกก็คือรถเราไม่สามารถวิ่งได้ครับ
ตอนที่เราเห็นว่าเราชนเขาเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าคันนี้คือโรลส์รอยซ์
รู้ครับ
แล้วตอนนั้นใจเราแป้วเลยไหม
จังหวะแรกที่ตึ้มก็คือคุยกับภรรยาแล้วว่าเฮ้ยคนรถแพงด้วย
ชิปละ ประกันเนี่ยเห็นบอกว่าเพิ่งหมดเหรอ
ใช่ใช่ครับ ก็กำลังเดินเรื่อง
แต่ว่าทางแซมรู้แล้วใช่ไหมว่าทางฝั่งของเอ่อรถโรลส์รอยซ์เนี่ยเขาได้มีการออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปซ่อมนะ
อ่า
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตามลงไป
ครับ
แล้วก็ไปคุยข้างล่างเพราะเขาเรียกประกันมาข้างล่าง
ครับ
แต่เขาบอกว่าสุดท้ายคุณหายไปเลย
ไม่ใช่ค่ะคือว่า หลังจากที่แซมเขาไปชนอุบัติเหตุมาแล้วเนาะก็ตอนนี้ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเยอะมาเยอะแล้วก็ทำให้เครื่องรวนแล้วปกติคือโทรศัพท์เขาว่ามันก็รวนอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนเครื่องมันน็อกไปเลยแล้วตอนนี้น้องแซมก็เลยเอาเอาเบอร์โทรศัพท์น้าน่ะไปหาโทรไปหาที่อู่ที่เอารถลากไปซ่อม
แล้วเบอร์ของรถเขาให้ไว้ไหมตอนนั้นน่ะของโรลส์รอยซ์อ่ะ
ไม่ครับ ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นเลย
เขาไม่ได้ให้เบอร์ไว้ด้วยเหรอแล้วเขาก็ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอรถที่เขาชนเนี่ยเท่าที่คุณบอมเห็นเห็นสภาพของรถทางฝั่งโรลส์รอยซ์แล้วเนี่ย
ไม่ครับ ใช่ครับ
ครับ
มันชนเข้าตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับคุณบอม
คือคือดูจากลักษณะนะครับพี่หนุ่มต้องบอกว่าก็ ชนท้ายถ้าเราถอดชิ้นกันชนท้ายนี้ออกปุ๊บเนี่ยด้านในมันเป็นโครงสร้างชัสซีรถถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ผมดูจากลักษณะการชนเนี่ยไม่น่าจะถึงชัสซีพอชนเข้าไปปุ๊บเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเต็มๆคือชิ้นส่วนคือกันชนท้ายกันชนท้ายเนี่ยตีไว้ว่าประมาณสัก สามแสน บาทไฟท้ายตีไว้ข้างละ สามแสน ตรงกันชนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังถ้าชุดเซ็นเซอร์ชุดนี้เสียน่าจะอยู่ประมาณแสนสองถึงแสนหกขยับมาก็คือเราเห็นปลายท่อไอเสียที่มีสองข้างปลายท่อไอเสียเนี่ยตีไว้ว่ากลางๆข้างละแสนห้าฝากระโปรงท้ายเนี่ยตั้งไว้ก่อนว่า ห้าแสน มันยังไม่รวมค่าแรงพี่หนุ่ม
อืม
ค่าทำสีที่ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่ก็คือว่าถึงมีคนหาอะไหล่มาให้ได้
อืม
ใครจะเป็นคนทำเนื่องจากมันเป็นรถ handmade
อืม
สีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำสีอู่สีที่ไหนก็ได้นะกระทั่งเส้นข้างโรลส์รอยเนี่ยเขาใช้มือคนเขียนทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าขีดความสามารถในการทำสีอู่ในเมืองไทยมีไหมเจ้าของรถโอเคหรือเปล่าที่จะทำกับอู่นั้นโดยที่ไม่ใช่ศูนย์
ครับ
วันที่เกิดเหตุนะ เขาก็บอกเขาขับรถมาปกติครับอยู่ด้านเลนขวาความเร็วก็ประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็ตกใจนิดหนึ่งว่าอยู่ดีๆก็มีรถกระบะมาชนท้ายหลังจากเกิดเหตุเขาก็ลงไปคุยกับรถกระบะว่าเขาว่าเป็นชาวต่างชาตินะโดยใช้ภาษามือหรือใช้ Google แปลว่าให้เขาขับตามไปที่ศูนย์บริการรถโรลส์รอยซ์เขาจะขับรถไปเช็คระยะครับเขาก็ขับไปคอยอยู่ที่นั่นคอยอยู่หลายชั่วโมงมากครับปรากฏว่ารถกระบะคู่กรณีไม่ได้ตามไปที่ศูนย์นะครับเขาก็ขับกลับมาที่พักเขาปกติทีนี้พอมีข่าวออกมาว่าเขาว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ติดใจเอาความเจ้าที่ตำรวจก็ประสานมาว่าอยากให้ทางเจ้าของรถโรลส์รอยซ์เนี่ยไปยืนยันตัวตนไปแสดงตนว่าวันเกิดเหตุเป็นแบบไหนมั่งเกิดอะไรขึ้น
ชาวจีนเขามีใบขับขี่เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
มีเรียบร้อยครับเมื่อวานได้มอบให้เจ้าที่ตำรวจไปแล้วครับเท่าที่คุยกันเมื่อวานที่ไปเจอเจ้าที่ตำรวจเขาก็แจ้งกับผมว่าเมื่อมันเป็นข่าวแบบนี้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับแต่ว่าเขาบอกให้ขอให้เป็นหน้าที่ของประกันดีกว่าครับว่าราคาซ่อมค่อนข้างจะสูงนะครับ
เขาได้มีการปรึกษากับทางคุณทนายอนิรุทธไหมฮะว่าณวันนี้เนี่ยสังคมที่มีการพูดพาดพิงว่าเป็นจีนเทาบ้างเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยเขารู้เรื่องพวกนี้หมดใช่ไหมว่ามีคนพูดถึงแบบนี้ถึงเขา
อ่าเขาเขาเข้าใจครับผมก็บอกเขาว่าอ่าข่าวพวกนี้เราไม่สามารถห้ามสังคมได้ครับและอีกอย่างหนึ่งสื่อเมืองไทยตอนนี้มันจะมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแต่นี้เขาว่าถ้าสมมุติว่าเขาทำเทาๆจริงอะไรจริงเขาคงไม่กล้าไปไปยืนยันตัวตนเมื่อวานหรอกครับ
เธออายุเท่าไหร่นะฮะ
สามสิบแปดปีครับ
สิ่งที่เราเห็นอย่างแรกคือเราเห็นรอยเบรกการเห็นเรามีรอยเบรกหมายความว่าเหยียบเบรกจริงแต่เราไม่เห็นรอยเบรกของล้อซ้ายอ่ะอันนี้อาจจะเกิดความบกพร่องของเรื่องระบบเบรกมันชนลักษณะเหมือนหักพวงมาลัยเห็นไหมฮะหักออกซ้ายเพราะวิ่งอยู่เลนขวาก็เลยกลายเป็นว่าจุดของหน้ารถกระบะน้องเขาเนี่ยชนเข้ากับมุมที่แข็งแรงคือมุมสันของท้ายรถข้างซ้ายมันถึงเห็นว่ารถน้องเขาเนี่ยวิ่งต่อไม่ได้ชำรุดเสียหายเยอะ
หักออกซ้าย อ่า คุณเจ็บช้ำน้ำใจเวลาที่คนบอกว่ารถมึงก็แค่ All New
ใช่ครับ
เราก็เลยบอกว่าอ้าว All New แล้วยังไงอ่ะ
ใช่ครับ
มึงอยากซื้ออย่างกูหรือเปล่าล่ะประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่พอพูดไปนี่ทัวร์ลงเลย
ใช่ใช่ครับก็เราก็มันบางทีก็โซเชียลโจมตีเราอยู่นะครับตอนเนี้ย
เออ
เราก็เลย บางทีก็เผลอผิดพูดผิดพลั้งอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยครับพี่เราพูดไม่ทันคิดอะครับก็อยากจะขอโทษครับเพราะว่าเราบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรประมาณเนี้ยครับเพราะบางทีเราโดนโจมตีเราก็คิดไม่ทันนะครับ
อืม เข็ดไหม
ก็เข็ดครับเข็ดอีกยาวเลยนะครับ
เข็ดนี่คือเข็ดเรื่องอะไร
เรื่องรถเนี่ยแหละครับ
ทำไมถึงเข็ดอ๋อ
เราบางทีอยู่ดีๆเราก็ไม่อยากไม่มีใครอยากจะมานั่งเสียตังค์เป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยครับ
คนที่อยากจะแต่งรถเนี่ย คำนึงถึงการแต่งรถที่มันมีมันมีประสิทธิภาพ คืออย่าไปมองเรื่องของราคาหรืออะไรอย่างเดียวนะครับบางทีมันไม่เกิดประโยชน์ต่อให้ไม่ขับประมาทอย่างที่พี่หนุ่มว่าไม่ได้มุดซ้ายมุดขวาแต่ถ้าคุณขับด้วยความเร็วอย่างที่น้องเขาบอกถ้าเขาบอกขับมาหนึ่งร้อยยี่สิบอะรอยเบรกเนี่ยมันเป็นตัวฟ้องเลยว่ามันน่าจะเกิดความผิดพลาดจากการที่เอารถเนี่ยไปแต่ง
ไปแต่ง